มักบ่อินมักบ่
เออ โอ้งามเนาะ
เอ้ พี่น้องเอ้ยงามพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่ตั้งใจเฮียนเด้อ
อ่า
Itu hian.
เออตั้งใจเฮียนเด้อบัดนี้
ซะ ไอ
Pan anong taon
โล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 
เอ่อ ฮะ
Kamu pan taon aku.
Sa di pakumul.
แม่นหยัง
เงินสิบพันยังบ่ให้กับครูเทื่อ
ให้ให้ค่าหยัง
Ma dia u u tu pa.
ค่า ค่าเทอม
Tu cerit ke.
แม่นแม่นค่าหยังลูก
Cucu.
ค่าจดชื่อ
ของอูดูให้แหละ
Bo.
อูก็บ่ให้เทื่อ
Aku telah lagi
สองปันสามปัน
อ๋อ
สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตึมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็ตอนนี้เรากำลังสิออกไปเยี่ยมไปยามเนาะถามข่าวถามข่าวลูกสาวของนางยัดเนาะอ่าไปเบิ่งว่าตอนนี้นี่หลังจากที่เพิ่นได้อุปกรณ์การเรียนได้ชุดได้ปึ้มได้แม่นหยังเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วอ่าเพิ่นหั้นได้ไปเข้าโรงเรียนแล้วบ่ตอนนี้เนาะเดี๋ยวสิไปอ่าถามข่าวถามข่าวเนาะแล้วก็พาบรรดาให้พี่น้องไปเยี่ยมไปยามครอบครัวของทางอ่านางยัดเพิ่นเนาะก็คือโดยเฉพาะก็คือลูกสาวกับลูกชายของเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาพ้อกับพระเอกสุดหล่อของเราพี่เนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะบ่แม่นพระเอกสุดหล่อพระเอกสุดดำ
อ่า <laughs> ผู้ดอยพี่น้องเนาะหลายๆคนกันอาจสิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอ่าเนาะจังได๋มื้อนี้เฮาสิไปทางใดอันนี้ก็คือเป็นการร่วมงานกันในหอบโอ้
เกือบปีแม่นเกือบปีครึ่งประมาณปีครึ่งพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ครูดอยก็มีก็คือทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็นี่ส่งประเภทเสื้อผ้านั่นแหละ
โดนเติบเนาะ อ่า อืม
เนาะแล้วก็ จะไปให้กับคนยากไร้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นคนที่ว่าต้องการความช่วยเหลือนั่นแหละเนาะก็มื้อนี้ก็คือเป็นการร่วมงานของครูดอยกับบ่าวดำเป็นเป็นมื้อแรกเป็นเป็นครั้งทำอิฐเลยแหละนับตั้งแต่บ่าวดำไปไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น <laughs> โดนเติบพี่น้องบ่ได้พ้อกันเนาะมื้อนี้ค่ะมาออกคลิปมาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกก็ค่อนข้างสิเขินๆอายๆเนาะสำหรับบ่าวดำแต่ครูดอยนี่ตอนนี้นี่ซิวขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อบ่ได้พ้อกันโดนครูดอยนี่พี่น้องไหมหล่อขึ้นแบบ
โดย
นับวันนับคืนเลยว่าราศีจับสุดพี่น้อง
คือเกาเหลาได้เนาะ คือเกาเหลาได้เนาะบ่คือเกาหลี
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ นะวันนี้ก็ครูดอยเพิ่นมี เป็น มันไม่ยังอยู่ในนี่
ความลับ
อ๋อความลับนะพี่น้องนะ
<laughs> เสื้อผ้า
อ่าเดี๋ยวเกียมรอถ่าไปเบิ้งไปชมพร้อมๆกันบ่าวดำกับรุ่นไปพร้อมกับทุกคนนี่แหละเนาะ อ่าเดี๋ยวพอเฮาก็สิออกเดินทางแล้วพี่น้องเนาะอ่า
โอเค
ไปเลยบัดนี้ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เฮือนของนางหยัดเป็นเทียบร้อยแล้ว <laughs> มากับพระเอกสุดหล่อนะพี่น้องมาเป็นลูกมือพระเอกสุดหล่อวันนี้
พระเอกเกาเหลา
<laughs>
สบายดี
สบายเลย
อู้อิน
Em muốn mà đến con con mà cô cô lại.
เรียน เรียนตะนอกไว้
บาโทรมาพี่มาพี่
ไกกี้ไกกี้ อ่ะสบายดี
เบิ่งสบายดีมันโอ้นี่ นั่งยางสบายดีไหมเท่า
สบายเลอะมาเท่า
สบายดี
โดยอ้าแม่เท่า
มือ
อันอยู่คอนี่แม่นของข้างวะคือว่าลายเท่าวะ
<laughs>
นี่ของเลิกอ่ะอยู่คอนี่นะนี่
โอ้ โหกมือกูบ้านกูเลยมา
บ่นี่อันมันมัดมันยักมันยักนั่นน่ะมันเป็นของดีอ่ะ
ก็ไม่ใช่ช่างไม่ช่างเบ็ดช่างบังลงนี่มา เบ็ดมังมือ
<laughs>
อ๋อมอมแมมขนาด โอ้อินดูไปใช่ อินเยตเมอ
นางพี่
จันตะกี้จันตะกี้เยอะมือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาอูวงเอ้ยเฮ้
ฮะ อินดู
อินตัวปลอดตะกี้น่ะอยู่ละมืออินกี่
อินไปยังอู้อินไปยัง อินไปอยู่ อินไปยังไปเล่น ไปซอกแล้วบ่เห็น อูอูนี่บ่ค่อยฮู้ฮู้ภาษาลาวปานใดแต่ว่าถ้าแม่นอินนี่จะตอบเฮาได้
คำคำฮู้เด้โอ้นี่ บอก
ว้า
บอกสบายดีก็สบายดี
นี่เบาดำ
โอ้เขาบอกขอบใจได้
เบาดำเบิ่งฮูมาเปลี่ยนมาเบิ่งเปลี่ยนมาเบิ่งนี่เปลี่ยนมาทางนี้นี่เบิ่งฮู
โอ้โถขี้ตมเต็มเลย ไปเห็นไหมยังมานี่ ฮะ นะโอ้ อันขี้ตมติดหูนี่มันไปไปเห็นยังมา
อย่าเอามืออย่าเอามือ ปรุงติดแต่ละมือก็อย่าเอามือ
Ini pertama wa ma wa po pung lak
อ๋อไป
อ่าไป
nai.
จับปู
จับปู
ไปขุดปูได้ไล่บ่เป็นดึกปูได้ไล่บ่
Rồi pra pok pu cái treo hu na có cả tân liền. Bà pe kun in nu. Mu pok mu pu na mu tegi ni rong mu.
อ่าพี่น้องเอ้ย มอมแมมสุดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
มาแม่มหมดเลย
เบิ่งเสื้อผ้านี่ก็คือโอ้ยจักแม่นหยังตัวแม่นหยังฮู้พี่น้องเอ้ย
บ่ บ่แม่นเสืออันซื้อมาให้มื้อนั้นนะ
Kurno orhian ni. Pat wel pat ti kin kin mam lak rak kai ni yam lak.
โอ้โห เบิ่ง
อืม
เอาเบิ่งเด้อ โอ
ปาดมือ้
พี่น้อง
Ừ.
นี่ มีดบาด เจ็บบ่
Cứ là thì mình số thôi nó phun nó ôm màกูคุณคลิปเวลนายมามาจานหนึ่ง
อ๋อ
มันยัง
น้องอูเอาท่อน้ำบาดาลจะไปเสื่องบ่ให้อันไทบ้านเพิ่นมาอาบน้ำอยู่นี่
อืออือ
เอ่อ
แล้วก็
อืออืออือ
ไปเสื่องแล้วก็พอดีเอาท่อไปเสื่องแล้วพอดีไปถือผ้า
คุณคุณคลิปเวลคือมามลัก
<laughs> เอ้ยโอ้ย
โอ้น้องก็อ้วนก็แจ้งกี่อ่ะ
นี่นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
นี่โอ้
เห็นยัง
โอ้
โยเจนก็เลยหัวเออมา
โอ้ โอ้นี่ทุกมื้อนี่ลูกก็ไปโรงเรียนบ่ไปบ่
กูโรงเรียนก็ยอกูโรงเรียน
Good. In penalty big.
Good
นายหมดบิ๊กก็ยามหนักเมลมูล
เข้า
อ่า
หัวจีรถโปรโยโอหมดเต้ส่งหดวัน
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งดีๆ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 
อันกู เต้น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 
ไปไปจักมื้อเราไปโรงเรียน
อืม
อืมหมดโปร
ได้เข้าโรงเรียนแล้วพี่น้องซุมื้อนี่
เข้าห้องยังอู้อู้
หนึ่ง
เข้า
เข้า
เข้าโรงเรียนห้องยัง
อู้อู้เข้าห้องยัง
ปยังปสองปสาม
กูปหนึ่ง
เข้าห้องปหนึ่งปสองปสาม
เป็นหนึ่ง
ปหนึ่งเอ่อลอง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 นับเลขด้อม
อยู่รถเครื่องรอชัดๆนะจ๊ะ
ได้บ่ได้
อุ้มก้นยัด
นับหนึ่งเบิ่งหนึ่งฮอดสิบเบิ่งนับได้บ่นับเบิ่งหนึ่งฮอดสิบนับเบิ่งนับเบิ่งหนึ่งสองสามฮอดสิบเบิ่งนับได้บ่
<laughs> โอ้แล้ววับแล้วอู้ไปปรับบักสิบแล้วจ้ะนี่
เพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้านู่นอ่ะไม่ใช่
ใช่
เออ
<laughs> ไปโรงเรียนนี่สาวครูสอนมายังเด้
หนังสือ
โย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 เฮตุละออนโยลอนโยโย
ฮะ <laughs>
พม่าพยงนี่มั้ย
ไปไปทุกมื้อเด้อเด้อไปโรงเรียนน่ะเด้อบ่ต้องขาดโรงเรียนได้
ยงยานมายานมา เจ็บปีกูดนี่เปลจีอ่อนนี่ตีกมุดไปจีอ่อนนี่ตีมาตีมาเปื่อก็มื่อนี่โยกแยกปิดจำไม่
<laughs> อ๋ออินบ่อยู่เนาะอินไปอาบน้ำ
ที่ไหนเราเราเงี้ยนี่
มาค่ำอ่ะมามืด
โย มั้
น่ากลัวละ
ลังยินไหมเนี่ย มืดอ๋อ
นายละเรื่อง
นายละ
เนี่ยกำมาเดือนเนี่ยกำมาเดือนเปลี่ยนอะไรสุ
เรื่อง ประหยัดเด้ยาดา
เปียบ
อืม
แต่ว่า
ครูดอยเพิ่นมีของมาฝากมาตอน อูกับอินนะพี่น้อง
เฮา เฮาอยากอยากให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นตอนที่ว่าน้องเอ็นนุ่งนะหรือว่ามื้อหน้าเฮาค่อยมาให้ติมเทื่อนึงบ่แต่ว่าเนาะ
อืม
<laughs> หรือว่าฝากไว้ฝากไว้แล้วเนาะ
ฝากไว้มาฮอดส่ำนี้แล้ว
<laughs> สาธุนี่แม่เฒ่ากับอันอู้ตัวนี้เป็นเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อมาแล้วก็ฝากไว้นำลูกก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกามีสองท่านด้วยกันก็คือท่านที่หนึ่งก็คือ
ให้ให้อู้นุ่ง
พี่นิกกี้ อยู่ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ฐานที่สองก็คือ นายเท่า
โอ้โหเปลี่ยนแล้ว
เพื่อที่ว่าจะให้
โอ้นี่
นั่งคุยโยงรู้สู้
ครูดอยมาเลือก
อินมาแล้ว
ใส่อิน
นี่
โอ้นี่อินมาแล้วพี่น้องเอ้ยมามามาอินมา
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องอินมาแล้ว
นุ่งเครื่องไม้โอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีแมน
เอฟเอฟเอฟ
อ๋อโทษเดียว
ปาดโต
หยุดก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่
อืม
โทษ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 เอาสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน โดยไปยังมาเด้ลูกไปยังมาเด้
อืม
มาชกเก้ามั้ง ที่จะไล่ตัว
ไปยังมาเด้ ไปเก็บปูโอ้ไปนั่งคนไป
ได้
ไปนั่งน้องไป
ได้บ่ปู
ไปขุดปูโอ้โถไปหน่อย เครื่อง อ่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่โอ
นั่งนะ เอาอัน้นี้ออกไหม
ย
บ่ออกอ่ะ
<laughs> บ่มีผม <laughs> เอาออกบ่ได้
ฮะ โอ้เป็นอย่างนี้
นี่เอาออกแล้วอาจจะเอาเครื่องใหม่มาให้นุ่งนี่
เอ้
อ้าวบ่ต้องเฮ็ด
บ่เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด
นี่แหละ
บ่ต้องไปตีน้องโอ้น้องเจ็บโอ้
บ่ต้องเฮ็ด โอ้ยโธ่อีนนี่
ฮักกันเนาะเนอะ อยู่น้ำน้องอยู่น้ำแม่เฒ่าก็ฮักน้องฮักแม่เฒ่าโอ้
มีเข้า
ฮะ
ผู้ใดผู้ใดมักตีแม่เฒ่าเฮ้อ ผู้ใดมักตี อู้อ่ะอีน่ะ
ตู้เว้ยอ่ะ
อู้ ต้องเฮ็ดโอ้นะ
เออ
ฮักแม่เฒ่าโอ้นะแม่บ่อยู่นำแล้วก็
บางแรกมันทุกเราคง ได้อวดคงกับ
ฮักเอื้อยฮักแม่เฒ่าโอ้
ฮ่า พี่น้อยนี่ อยากได้บ่เครื่องใหม่อินอยากได้บ่เครื่องใหม่
แล้วเรื่องอ่ะ
อยากได้บ่
เตะเตะ
อยากได้เอ้นี่
ได้ป่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องของผู้ใจบุญเพิ่นเนอะ
โอเคหนังสือรถใส่
ฝากมาให้เนอะ
เออพากันไปโรงเรียนแล้วแม่นบ่
ใส่อีเขียน ลัด
อินว่าอูเขียนหนังสือบ่เป็นเถียงกันอยู่
อินอินเข้าห้องปอยังแล้ว อินเข้าห้องปอยัง
ที่ก็ใส่ป่าบางป่า
ปหนึ่ง เอาเข้าห้องเดียวกัน น่ะ
ป่าทุกเก้า
อิน อินกับอู้นี่เข้าห้องเดียวกันน่ะ
โอ้ยป่าคัด คัดสิ
ดูเรื่อง
แต่เพียง
อินก็เข้าปหนึ่งอู้ก็เข้าปหนึ่ง
มันก็ป่าแล้วแบบพูดนะคู่
<laughs> กินไปยังอ่ะ
พี่ป่าพี่อ้วนป่าพี่อ้วนป่าดื้อนักเนี่ย
กินโน ป้าลงมันยังได้ไหมเท่า <laughs> ฟ้าวกินเชียวโอ้ไม่เท่าก็ฟ้าวกินเชียวโอ้ไม่เท่าก็ <laughs> เอ้ยเพิ่นแบ่งแกงโนมาให้ ไม่เท่ากับป้าโทลาปากพี่น้องเอ้ยก็ใส่ยุบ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 เลย
เรียกลองอินอะไรล่ะกูวิ่งใน
โอ
อ่าเดี๋ยวจะเอาเครื่อง
้เถอะอินเหลียวมามึงเด้อ อู้หน้าน่ะมอมแมมหมดนี่
ป้าเฮ็ด อย่าเฮ็ดจะได้ให้ไปล้างหน้าล้างตาก่อนบ่เดี๋ยวจะให้นุ่งชุดใหม่นี่
มองเว
อูกับอินพากันไปล้างเนื้อล้างตัวดีใจที่ได้ใช้สุดไหมนะแต่ว่าถ่ายบ่ได้พี่น้องอูนี่แก่เครื่องหมดเลย <laughs> อาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวรอถามแป๊บอย่ามามัวเด้
มาหยับมาโมนี่อาบน้ำมาเป็น
อย่ามามัวมัวโอ้
หยับมาพี่เออ
ล้างเนื้อล้างตัวเรียบร้อยแล้วก็เปรี้ยล่ออือ
<coughs> อาบน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
นี่ ลงลงบ่ต้องเหยียดขานั่นน่ะบ่ต้องเหยียดขาบ่ต้องเหยียดขา
เต้น <laughs> เต้นกระไววีนเออนี่นั่งคือแบบอินนี่เออเนาะพี่น้องก็
นั่งนั่ง อ่า
จะได้มาแจก เสื้อผ้าแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้เอาให้แม่เฒ่าเนอะ เออนุ่งยามหนาว งามบ่แม่เฒ่า
งาม
งามเอ้บ่งามอายุ
<laughs> อันนี้เป็นเสื้อเป็นเสื้อผู้สาวได้แม่เฒ่านุ่งอันนี้นี่เป็นผู้สาวตืมเลย
มาเท่าตะกี้มา
อ่าโชว์พี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดหนึ่ง
ของอูหรือของอินนี่
อู้อินเอาชุดได้อิน
ติกันนี่
อ๋อ
เออ
เบิ่งเบิ่งขนาดมันอันนี้คือจะเป็นของอู
สั้น เออ อันนี้เอาอิน
ไฟ
เออเดี๋ยวให้จะได้ให้จะได้หับเครื่องให้จะได้ขอบใจก่อนโอ้
นบขอบใจเด้
เข้าใจ
โดยเอา
เอ อ
เอา
อู้เข้าใจ
นบขอบใจเด้
ขอบใจก่อนโอ้
ใจ
โดยอันนี้เป็นชุดกีฬาเด้อ
นี่มีเครื่องกันหนาววันนี้
อันนี้มันเครื่องกันหนาวพี่น้องเลย
อันใดอันใดเป็นของผู้ใด
เออคือกัน คือกันคือกัน
เบอร์ซ้ำกันป่ะ
แม่นแหละเอา เอาอันนี้เป็นเสื้อกันหนาว
อ๋อ
อู้เอา
กูมันจะนำมาสิ
ขอบใจตืม
นั่น
บ่ใหญ่
เมีย
ใหญ่ว่าซั่น
<laughs> บ่ใหญ่นี่ ผู้ดีแม่นเลย
ลองลองนุ่งเบิ่ง
นี่
อ้วนเลยลองกู
เอา
นบขอบใจเด้อ
หมดเอ้
ฟ้าว
ใจ
<laughs> โดย
เออ
ใจเลย
เอาอินอันนี้
น้ำแบบ
เอาอิน
หา
โย
ตีอันท่าติ
เอ้า
<laughs> บ่ถึกใจ เอาฮับก่อน
มันมันใหญ่พุ่นอ่ะ
มันใหญ่อ่ะ
หมด
อีน้ำมือ
โอ้ยหน่อย
อืมเดี๋ยวอึกหลด
เอา
ใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่
ใหญ่นี่ให้บ่เอาเลยอิน
กูรันไม่กี่
เบอร์เดียวกันนะ
เบอร์เดียวกัน
ใหญ่หน่อยหนึง หักหักษาไว้นุ่งตอนใหญ่ มื้อนี้บ่ได้นุ่งกับป้าไว้มื้อหน้าก็ค่อยนุ่ง
หมดอีหมดหมด
อ่ะหักษาไว้เด้อ
เอาอันนี้ส่ง นุ่งต้นใหญ่ อันนี้ก็จะใหญ่น้อยหนึ่งเนาะ
ใหญ่หน่อยหนึง
มันอึกสิ
โอ้
คือกันเลยป่ะ
นุ่งต้นใหญ่เนอะ หักษาไว้นุ่งต้นใหญ่เนอะ
เออ
โดยอยู่เชียว
โดยสิโอ้ไผว่าเออ เอาอินอันนี้ก็อินของอิน
หมดอีหมด
คนละสุด
หมด
นุ่งยามหนาว <laughs> เอาลองไปนุ่งสุดใหม่เบิ่งมื้อนี่ อิน พาพาน้องไปนุ่งสุดใหม่เบิ่งมื้อนี่
เอาล่อลักเออ ยืนมั้งลูกยืนมั้ง ยืน โอ้เถอะคักลักเออ มักบ่
นุ่งนุ่งทางปีนที่
มักบ่
มา
แม่นแหละ
มัก
ปกิโยปกิโยเวียนโยเวียน
นุ่งนุ่งถึกทางแหละ
มึงกินไปเฮียนมึงกินอ้อย
<laughs> โอ้รอเนาะ โอ้อินกับเปลี่ยนเรียบร้อยละ
เน่ เสียผู้สาวนี่คือผู้สาวเลยไม่เท่าคนนี้นะ <laughs> ปาโตเบิ้ง
โอ้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ต้องกัดเด้อ
ยืนเบิ้งยืนเบิ้งยืนเบิ้ง
ไอ้ติ้นนำ
ยืนเบิ้งอู้ยืนเบิ้งตื้นตื้นตื้น ตื้นโอ้ตื้นอิน
อินนะอินอิน
นี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ มามาพี่มาหมอหมอพี่
นุ่ง นุ่งชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อย
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
มาพี่โอ้เข้ามาหมอหน่อยนี่
ว้าโถมักบ่อินมักบ่
อ่า โอ้งามเนาะ
นี่ พี่น้องเอ้ยงามพี่น้องเอ้ย อ่าโถ
อ่า
มาถ้ามักแล้วก็ขอบ
ยิ้มแต่ยิ้มว่า
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแด โดยอินเอออู้ อู้
โอ้ขอบใจงามๆเด้อ
ขอบใจงามๆเบิ่ง
ใจ
<laughs> ตั้งใจเฮียนเน้อ
ตัวเฮียน
เออตั้งใจเฮียนเน้อบัดนี้
ซะ
ก็มือปันเอานังตาเอาหน
ไอ
เรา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 
คู่
อ่า
เราเรา
ฮะ
ก็มือปันตาหนคู่
ชาติพักมูล
แม่นหยัง
เงินสิบพันยังบ่ให้กับครูเทื่อ
ให้ให้ค่าหยัง
มาเดี๋ยวอู้อู้ตัวฟ้า
ค่าค่าเทอม
ตัวจะดิดเมื่อกี้
แม่นแม่นค่าหยังลูก
มาจุดชื่อ มาจุดชื่อ
ค่าจดชื่อ
ของอูรู้ให้แหละ
โบ
อูก็บ่ให้เทื่อ
Aku lohan lagi
อืมสองปันสามปัน
untimu.
อ๋อ
มาการุ
In pen uti
สองคนสิบพัน
ti.
บ่คนละสิบพัน
สองคนสิบ
สองคนสิบพัน
อัน
เอ่
อันหนึ่งสิบพันสองคน
อ
สิบพัน
คนหนึ่งสิบพันก็สองคนก็สามพันเนาะ
อืมอืมอืม
ผู้ละห้าพันดิ
อืม
อ่าผู้ละห้าพันเนาะ
อ๋อ
กินกินอุจัดไอ้คู่กินอุจัดไอ้คู่ไอ้คู่ละมามาก็มาเก็ตเตะเตะห้าปัน
อืม
โอ้ตัวจะดิดจะลื่นกี่พมวน
ตีสิบปัน
นี่
นู่นมาเดี๋ยวอู้
แม่นเนาะเด้อ
<laughs> อีนว่าจดนำนายคู่นายคู่บอกว่าห้าพันบ่เอาเอาสิบพัน
สิบพันดิ เอ่
สิบพันแม่น
อ
ก็ไม่ซึบนาไม่ซึบนี่
อื
จดจือนี่
ม
อูสิบพันอินสิบพัน
คนจะปีอ้วน
อันนี้เมือกเศร้าปันโอเคก็จะเวท
ชาวปันพาแต่คนซึบไป
ไหน
อันนี้อินเวทโอเวทน้ำยำโอเวทน้ำยำมือก็ต้องไม่กลวงน้ำยำมือไม่ท่อง
อิน อินอินก็บ่ต้องกินขนมหลายโอ้นะ
รอกน้ำสอเป็นเต่ากู
เฮิงๆก็กินเทื่อนึงเอายาก็กิน คันได้เงินมาแล้วเอาไปซื้อขนมหมดนี่หมดได้ค่าค่าจดชื่อผู้ละเท่าใด
นี่ เสืออีขาดโอ้แบบนี้นะ
สิบพัน
ผู้ละสิบพันอูสิบพันอินสิบพัน
อืม
มีแล้วเงินสิไปจดชื่อ น่ะ มีบ่ บ่มี
มี
มี คันมีมืออื่นแล้วเอาไปให้ครูเนอะ
อุลาเออ
ตัวอึกโยตัวมันตัวตะกี้อริโอโซ
มันดีๆก็มือวันเดียว
ฮึ อินอินเราเมื่อ
เลยมันดีที่ก็เหมือนนายนายเพื่อนที่ที่มันเอาไม้ก็เหมือนมาเดือน ให้ไหน
ลูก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 สิถามเงินไปเฮ็ดหยังไปซื้อขนมนี่เขาบ่ให้แหละ โดนๆก็ค่อยกินเทื่อนึงเอาโอ้ขนมกินหลายนี่บ่ดีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสิเอาเงินให้ไปจดชื่อนะอีด ฮู้บ่ อู้ อู้อีด ลองบอกเขาบ่
คือชวนก็มุ่นเขาว่าเขาว่าจดชื่อ เนาะ
เอาไปจดชื่อเด้อ บ่ต้องเอาไปซื้อขนมได้
มันว่าหมดเวทปืนขนมเวทมันว่าหมดจดชื่อที่งาน ว่าเวทปืนขนมว่าเวทอันทันไฟเวทปืนขนม
ลงขนมไม่โทษ หรอก
สาวพัน
สองคนสามพัน
อืมอืม
อ้าว ขอบใจเด้ เอาเอาไปจดชื่อเด้
เรามา
อินแด้แล้วก็น้องแด้
ไอ้ที่บางเทื่อนะเวท
อืม
ปื้อหัวปื้อ
เด้อ คันคันอ่ะเทื่อหน้า พอมาเรียนหาเติมเราอยู่ลูกยังบ่ทันไปจดชื่อนี่ เทื่อหน้าพอบ่ให้ได้
อ้วนอาจจะคนชิบเปียกอ้วนไม่เช่า
มันมีไปนะเนี่ย
นี่นาที่เช็ดที่น่ะอ้วนคุย
อ้วนอ๋อ
อ้วนเรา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 
อิน มามามานี่
คือไปชิบนำไปชิบ
อ่าบอกบอกเขาเจ้าเด้
ปันอู้เดมิสตึปเดมิสตึปพี่ว่าจดชื่อ
อ่า
ไปเตี้ยงผู้พี่อ่ะ
ให้ให้เอาไปจดชื่อได้หามเอาไปซื้อขนมได้เด้อ
พันบ่เวทพันบ่หมดเวทปุกนมกันบ่หมดเวทปุกนม
คัน
มัน
ไปเล่าไปเล่าไปเล่า
อีไม่มุย อิน เปลี่ยนสุปันมาเปิดออนสุปันโรเปลี่ยนเปื้อนโรเปลี่ยน
ไป ไปจดนำในครูแล้วก็ในครูทอนให้แล้วก็เอามาให้พวกนี้ไปจดเติม คันว่ามันเข้าห้องเดียวกันก็ไปจดพร้อมกันเลย
ออนนักเปลี่ยน ปันนำจะเป็น
ที่เวทปุกนมแม่เกลี้ยมาอยู่มาเท่า อ้วนปวด
บ่บ่ต้องเอาไปซื้อขนมได้เด้อเอาไปจดชื่อของเฮียนก่อน โอเคตกลงเข้าใจกัน เออ <laughs> เออนะก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเราก็สิได้กลับก่อนขอกลับก่อนเด้อ มื้อหน้าเดี๋ยวพอสิมาลิ้นน้ำไม้ อืมอู้ สบายดีเลย สบายดีละล่อเด้อ
ไปดี
อ่าอ่ะอิน สบายดีอ่า สบายดีไหมเท่า
สบายดี
<laughs> กลับกันเด้อก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำเร็จภารกิจเป็นเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ทางครูดอยก็มีเป็นเสื้อผ้าเป็นโอ้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะมามอบให้กับอูกับอีนตอนนี้ก็อูกับอีนก็ได้เข้าโรงเรียนเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาเห็นจังซี่แล้วก็ดีใจเนาะดีใจที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าเบิ่งเห็นเนาะแล้วก็เอ็นดูน้องๆทั้งสองเนาะส่งเงินส่งคำมาให้ซื้อเครื่องซื้อของให้กับน้องๆให้เฮาเอามาให้เทื่อก่อนหั้นเนาะก็ดีใจเฮาก็ดีใจนะที่ว่าเห็นน้องๆเพิ่นได้เข้าโรงเรียนแล้วก็มีอ่าที่กี้ถามน้องเพิ่นว่ายังเป็นค่าจดชื่อเข้าโรงเรียนหั้นยังบ่ทันได้จดบ่าวดำก็เลยเอาเงินให้อู้กับอีนนั่นล่ะสามพันให้เพิ่นไปจดชื่อก็เดี๋ยวรอท่าเบิ่งรอท่าติดตามนำกันพี่น้องว่ามื้อหน้านี่มานี่สิเป็นแนวใดเพิ่นสิไปจดหรือว่าสิบ่ไปจดเนาะก็เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาเข้ามาเยี่ยมมายามก็คอยมาถามข่าวถามข่าวอีกตึมเทื่อนึงเนาะอ่าครูดอยเด้มีหยังอยากเว้าบ่
ก็ดีใจแหละพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ที่ว่าได้ร่วมงานนำบ่าวดำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คิดว่าตั้งแต่มื้อนี้ก็จะได้ร่วมงานกับบ่าวดำต่อๆไปพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม
แล้วก็มามื้อนี้ก็คือทางซองของครูดอยพี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเสื้อผ้ามาให้พี่น้องเอ๋ยกับน้องอูน้องอีนก็คือเอื้อยนิกกี้กับเอื้อยนายท้าวพี่น้องที่ว่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ๋ยเนาะก็บ่มีหยังที่ว่าจะตอบบุญแทนคุณเพิ่นก็มีแต่คำขอขอบอกขอบใจที่ว่าเพิ่นเอ็นดูสงสารลูกของน้องยัดนี่แหละเด็กน้อยกำพร้าบ่มีพ่อบ่มีแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นทั้งสองคนอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขเนาะสาธุพี่น้อง
่น เออถูกเนาะก็สำหรับ อี พี นี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบคุญขอบคุณนำทางบรรดาให้พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเสมอมาสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปแล้วนะสบายดี
สบายดี